ผม นี่ ครับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับก็ search ใน Google ได้เลยนะครับผม และก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ DR Drink ครับ ใครนะครับที่มองหาน้ำวิตามินดีๆนะครับผมแนะนำ DR Drink เลยครับผมเพราะนอกจากน้ำจะดีแล้วพรีเซนเตอร์ก็ดูดีด้วยครับผม <laughs> คิดถึงนะครับ คิดถึงเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะไปแล้วนะครับผม
อ้าวเดี๋ยวนะมีคนบอกว่าแจ็คมา อ้าวแจ็คมาค่ะ
ไหนครับพี่แจ็ค
แจ็คแฟนฉัน
พี่แจ็คแสดงตัวหน่อยครับพี่ อ๋อนี่น้องชาย
น้อง อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ห้องครับพี่
พี่แก้ผ้าอยู่อาบน้ำเพิ่งเสร็จ โทษที
โอเคพี่งั้นพี่ไปใส่เสื้อผ้าก็ได้ครับ
เคยเห็น ฮะ
พี่ไปใส่เสื้อผ้าก่อนก็ได้พี่
ดาราเห็นตูดพี่เยอะนะน้องเคยเห็นยัง สบายดีนะ
ถ้าพี่โชว์ผมก็ดูอ่ะ
ได้แป๊บหนึ่ง
<laughs> ผมล้อเล่นพี่
โอเคโอเค แล้วสบายดีนะน้อง
สบายดีครับ
โอเคไม่พี่จะคุยกับน้องเรื่องว่า ถ้ามีชอบของเล่นอะไรเงี้ยสนใจบอกพี่ได้นะ
ได้ครับพี่
แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะแล้วก็คิดถึงนครเนาะ
ได้ คิดถึงครับพี่
เออ Free Fire เพิ่งได้ร่วมงานกับแกเองอ่ะ
ใช่พี่วันนั้นตอนรู้ข่าวคือแบบโอ้โห ผมโคตรช็อกเลย
เออน้อยมากเลยเครียดเลยอ่ะ
น้อย พี่วันนั้นผมน้อย อะ
แม่งแบบไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยอ่ะแม่ง ไม่คิดว่าแกแบบไอ้นี่ด้วยนะเว้ยเอาจริงแบบไม่คิดว่าแกแบบคือพี่ว่าแกยังอยู่อ่ะตอนเนี้ยแบบ แม่งเซ็งว่ะ
สงสาร ครอบครัว
เนาะ
ใช่
อ่ะอันเดี๋ยวพี่ใส่เกงในก่อนว่ากันน้องแล้วเดี๋ยวพี่ไปทำไป
ไปเจอกันครับพี่
แฉโอเคคิดถึงครับสวัสดีครับ
เจอกันครับ
ครับ
ก็ วันนี้ผมก็ว่าน่าจะถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผม ผมก็ ขอกล่าวลา พี่ๆทุกคนในห้องประชุมแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆเราจะมา นั่งคุยกันใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ใครที่ไม่ได้ขึ้นมาไลฟ์ด้วยก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่าเรายังมีเวลาให้ไลฟ์กันยาวๆแน่นอนครับผม ยังไงก็ ไว้เจอกันนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับทุกคนไว้เจอนะครับ See you everyone. Bye bye.